เสร็จแล้วมีเงินสด สวัสดีครับ พวกเราข้าวแกงโปรดักชันนะฮะ episode นี้เป็น episode แรกของพวกเรา และอีเวนท์ที่เราจะทำในวันนี้ก็คือตามหา เจ็ด ร้านบิงซูที่เปิดเกินเที่ยงคืน และเหมาะสำหรับคนนอนดึกอย่างพวกเรา และตอนนี้นะฮะเพื่อความเรียลลิตี้คือเวลาตอนนี้คือห้าทุ่มสามสิบนาที เพราะนั้นเราจะไปดูกันว่ามีบิงซูร้านไหนที่เปิดรอเราอยู่กันบ้าง ตามมาเลยฮะ ครับสำหรับร้านนี้นะครับก็คือ HOLLYS Coffee ครับสาขาที่เรามากินนี่นะฮะก็คือซีคอนบางแคครับผมและเมนูที่ผมเลือกมาให้เป็น signature ของร้านนี้ก็คือ Golden Melon Bingsu นะฮะแต่มันเป็นสีส้ม ก็เดี๋ยวรสชาติเป็นยังไง เดี๋ยวเราจะรีวิวให้ฟังอีกทีหนึ่งนะฮะตอนนี้ขอตัวไปกิน
นะครับผม
I used to feel so close right next to you.
Fifteen minutes later.
The special feeling that I
ครับแล้วหมดไปแล้วนะครับกับ Golden Melon Bingsu นะฮะตัวนี้ตัวเมลอนนะครับมันจะกรอบๆนิดนึงนะฮะส่วน signature อีกตัวหนึ่งที่ทางร้านบอกผมมาก็คือตัว Green Melon นะครับตัวนั้นอาจจะเป็นเมลอนแบบนุ่ม เพราะฉะนั้นถ้าใครชอบแบบกรอบ ผมอยากให้ลอง Golden นะฮะแต่ว่าถ้าใครชอบแบบปกติ ผมอยากให้ลอง Green แล้วอีกอย่างอ่ะก็คือนมเติมฟรีนะฮะและสิ่งสำคัญคือ HOLLYS Coffee เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ แถมมี สี่ สาขา เท่าที่ผมผ่านมานะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมลงที่อยู่ไว้ข้างล่างนี้ให้นะฮะสำหรับคนที่นอนดึก ผมรับรองว่าร้านเนี้ยถูกใจคุณแน่ๆครับผม เดี๋ยวเราตามกันไปกินร้านถัดไปเลยดีกว่านะฮะ ครับผมสำหรับร้านมุกนมสดนะครับ นอกจากเมนูบิงซูที่เราจะมาทานกันแล้ว เขายังมีเมนูสมูทตี้ เมนูปังปิ้ง เมนู toast ให้เราลองเลือกอีกหลายเมนูเลยนะฮะ แล้วเมนู signature ของร้านนี้ที่ผมได้สอบถามมา เขาบอกว่าถ้าเป็นผลไม้อะจะต้องลองเมลอน แต่ถ้าเป็นเมนูที่ signature จริง ๆ แล้วของเขาอ่ะก็คือต้องลอง banana ภูเขาไฟให้ได้ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาลองกิน banana ภูเขาไฟกันดูครับว่าบิงซู banana ภูเขาไฟจะเป็นยังไง เดี๋ยวรอดูเลยนะฮะ ครับผมและสำหรับมุกนมสดนะครับเมนู signature ที่เราเลือกมาในวันนี้ก็คือบิงซู banana ภูเขาไฟนะฮะรสชาติจะเป็นยังไงเดี๋ยวพวกผมขอลองทานก่อนแล้วก็จะมาสรุปให้ฟังอีกทีหนึ่งนะฮะ
Save me now, I'm falling to pieces. Black me.
Five minutes later.
Silence the demons, get me faded, faded till I forget about you. Faded, faded, it's all I know how to do.
ครับแล้วหลังจากที่เราสวาปามกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะรู้สึกว่าตัวน้ำแข็งอาจจะไม่ค่อยละเอียดสักเท่าไหร่แต่ว่าปริมาณเทียบกับราคาถือว่าคุ้มเลยทีเดียวสำหรับร้านนี้ยังไงเดี๋ยวผมแปะที่อยู่ของร้านนี้ไว้ข้างล่างนี้นะฮะแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูร้านต่อไปกันเลยครับว่าจะน่าสนใจแค่ไหนขอบคุณมากครับครับและร้านต่อมานะฮะก็คือร้านมีบิงซูครับที่ตลาดนัดหัวมุมเกษตรนวมินทร์นะครับวันนี้ผมมีเพื่อนมาด้วยครับผมทีมงานของผมคุณอาร์ตนะฮะวันนี้เราจะมารีวิวกันสองเมนูนะฮะเพราะว่าผมอ่ะอยากกินสตรอเบอรี่แต่เพื่อนของผมอยากกินกล้วยครับผมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าร้านนี้สองเมนูนี้จะเด็ดแค่ไหนอ่าแล้วก็เมนู special ของร้านนี้นะครับก็คือเอ่อมีอะไรบ้างครับคุณอาร์ต
มีเมลอนนะครับ
เมลอนครับผม
มะม่วง
มะม่วง
ก็สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่ครับผมสามเมนูนี้เขาบอกว่าเป็น signature ของร้านนี้นะฮะเพราะฉะนั้นใครที่สนใจมาลองได้นะครับผมเมนูนี้คือเมนู signature ที่ผมเลือกมานะฮะก็คือบิงซูสตรอเบอรี่ครับแต่ว่าวันนี้มีเคสพิเศษนิดนึงเนื่องจากทางทีมงานของเราอยากกินกล้วยฮะเพราะฉะนั้นเราจะรีวิวสองอันครับผม banana cornflake ฮะยังไงเดี๋ยวผมขอตัวไปทานก่อนนะฮะแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกัน
A few minutes later.
ครับและหมดไปแล้วนะฮะกับสตรอเบอรี่บิงซูนะครับกับ banana cornflake รสชาติเนี่ยโอเคเลยครับสำหรับมีบิงซูร้านนี้นะฮะร้านนี้เปิดถึงเที่ยงคืนนะครับอยู่ตลาดนัดหัวมุมเกษตรนวมินทร์เดี๋ยวผมจะทิ้งที่อยู่ไว้ด้านล่างนี้เหมือนเดิมนะครับสำหรับคนที่อยากตามมายังไงร้านนี้ผมขอฝากไว้เลยฮะเป็น recommend เลยครับว่าเหมาะสำหรับคนนอนดึกอย่างพวกเราแน่ๆครับผม ครับผมและ นี่คือร้าน SULBING นะครับผมเป็นอีกหนึ่งร้านที่เปิดเกินเที่ยงคืนนะครับ เมนูที่มีให้เลือกนะครับเยอะมากเลยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมขึ้นไว้ข้างบนนี้ นี่ โอเค สำหรับเมนู signature ที่เราเลือกมาจะเป็นอะไร รอชมเลยครับผม ครับและเมนู signature ของร้านนี้ที่เราเลือกมาก็คือ บิงซูถั่วแดงนะครับเดี๋ยวรสชาติจะเป็นยังไง ตามมาเลยฮะตามมากินกับพวกผมเลยครับผม หมดไปแล้วครับกับบิงซูถั่วแดงของ SULBING นะครับ รสชาติอร่อยครับอร่อยเหมือนเดิมเลยตอนนี้เวลาประมาณหนึ่งทุ่มกว่าๆครับเมื่อกี้ผมถามทางร้านให้ว่า รับออเดอร์ถึงตอนไหนเขาบอกว่าเที่ยงคืนครึ่งจะรับออเดอร์เอ่อออเดอร์สุดท้ายนะครับผมแต่ว่า ร้านอ่ะจะปิดประมาณตีหนึ่งเพราะฉะนั้นคนที่จะมาดึกก็ถือว่าร้านนี้ก็คืออีกหนึ่งร้านที่เปิดเกินเที่ยงคืนนะครับผม รสชาติโอเคครับผม น้อยร้านมากที่จะมีบิงซูถั่วแดงให้เราลองทานนะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครสนใจอยากกิน original ของบิงซูมาที่ร้านนี้ได้ครับร้านนี้อยู่ที่ ไหนนะ
รัชดาสิบเจ็ด
รัชดาสิบเจ็ดนะครับตรงข้ามตึกเอ่อเมืองไทยครับผมใครที่อยากจะลองมากินบิงซูตอนดึกๆนะครับตามมาได้เลยครับตามที่อยู่ข้างล่างนี้นะครับเดี๋ยวผมใส่ไว้ให้เหมือนเดิมเลยเสร็จแล้วอีก เอ่อหนึ่งสองสามอีกสามร้านที่เหลือนะครับ เราตามไปดูกันเลยดีกว่าว่าจะเป็นร้านไหนบ้างไป ครับและร้านนี้ก็คือร้าน YESS BINGSU นะครับที่เลียบด่วนรามอินทรานะครับเป็นอีกหนึ่งร้านที่การันตีว่าเปิดเกินเที่ยงคืนแน่นอนแล้วเมนู signature ที่เราจะเลือกมาในวันนี้คือเมนูอะไรเดี๋ยวไปลุ้นกันนะฮะส่วนเมนูอื่นๆเดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้ตรงนี้นะครับผม แล้วเราไปดูกันครับว่า signature ของร้านนี้คืออะไร ครับและร้าน YESS BINGSU นะครับเมนู signature ที่ผมเลือกมาในวันนี้ก็คือสตรอเบอรี่มะม่วงนะครับผมรสชาติจะเป็นยังไงเหมือนเดิมเลยครับเดี๋ยวพวกผมชิมให้เองนะครับ
A few moments later.
ครับและหมดไปแล้วนะครับกับร้าน YESS BINGSU นะครับกับเมนูสตรอเบอรี่มะม่วงนะฮะ วันนี้เป็นวันที่สองแล้วที่เราออกมาเวลานี้ก็ห้าทุ่มครับผมเพราะฉะนั้นเราการันตีได้เลยว่าเปิดเกินเที่ยงคืนแน่นอนครับผม เพราะฉะนั้นร้านนี้ขอ recommend ไว้อีกหนึ่งที่นะครับสำหรับใครที่จะมาเดินตลาดนัดเลียบด่วนนะครับสามารถแวะมาทานบิงซูที่ร้าน YESS BINGSU นี้ได้เลยนะครับผม และร้านต่อไปจะเป็นร้านไหน ตามผมไปเลยฮะก่อนที่มันจะเที่ยงคืนซะก่อน มากับอีกหนึ่งร้านแล้วนะครับก็คือร้านซอบิงที่โคเรียทาวน์นั่นเองร้านนี้เราเลือกให้เป็น special เลยเพราะว่าเขาเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับผมเพราะฉะนั้นเหมาะมากๆเลยครับสำหรับคนนอนดึกอย่างพวกเราที่อยากจะกินบิงซู เมนูนะครับผมเดี๋ยวผมวางไว้ข้างบนนี้แล้วเมนูมีอะไรบ้างคลิกเข้าไปดูเลยครับผมและ signature ที่เราจะเลือกมาคืออะไรตามผมไปดูเลยครับ ครับและ signature ที่เราเลือกมาของร้านซอบิงสาขาโคเรียทาวน์นี้นะครับผมก็คือตัว เรียว green tea นั่นเองนะครับผมรสชาติจะเป็นยังไงตามมาเลยครับ
Twenty minutes later.
หมดไปแล้วนะครับกับ Real Green Tea นะครับตั้งแต่กินมาเนี่ยผมรู้สึกว่าตัวเนี้ยผม recommend เป็นพิเศษเลยเพราะว่าตัว green tea ที่เรากินเข้าไปนะครับได้อารมณ์ของ green tea จริงๆมากๆเพราะฉะนั้นผมขอ recommend ไว้เลยนะครับสำหรับรสชาติของตัว Real Green Tea ตัวนี้ว่าต้องลองให้ได้ครับผมเสร็จแล้วร้านต่อไปจะเป็นร้านไหนตามผมมาเหมือนเดิมเลยครับตามมาเลยฮะ ครับแล้วมาถึงอีกร้านแล้วนะครับก็คือ The Snow Cap Bingsu สาขาสามนะครับตั้งอยู่ที่ถนนศรีนครินทร์ห้าสิบสามติดกับตลาดรถไฟหรือว่าซีคอนศรีนครินทร์นั่นเองนะครับร้านนี้ก็คือมีเมนูบิงซูให้เลือกเยอะมากครับผมเสร็จแล้วเดี๋ยวผมทิ้งรายละเอียดของเมนูหรือว่ารายการไว้ตรงนี้เหมือนเดิมนะครับผมเสร็จแล้วนอกจากบิงซูแล้วเขายังมีเมนูกาแฟนมสดหรือว่ามิลค์เชคหรือว่า toast ให้ลองกันอีกด้วยนะครับสำหรับใครที่สนใจเพราะฉะนั้นตามมาได้นะครับผมและ The Signature ของร้านนี้จะเป็นอะไรตามผมไปดูเลยครับผมมาแล้วครับกับ Signature ของร้าน The Snow Cap Bingsu นะครับ ที่เลือกมาก็คือ Mix Berry Snow Bingsu นะครับผมรสชาติจะเป็นยังไงเหมือนเดิมเลยครับเดี๋ยวพวกผมจะชิมให้คุณเองครับผม
Moments later.
ครับและหมดไปแล้วนะครับกับ Mix Berry Snow Bingsu นะครับ เหมือนเดิมกับทุกๆร้านเลยครับ คืออร่อยครับผม ลิ้นจระเข้อย่างพวกเรา โอเคก็คือร้านนี้เป็นร้านสุดท้ายแล้วครับ ของ เจ็ด ร้านบิงซูที่เปิดเกินเที่ยงคืน ถ้ายังไงขอฝากให้ทุกๆคนกด subscribe และกดกระดิ่งไว้ให้ด้วยนะครับ คลิปนี้เป็น episode แรกของพวกเรา ยังไงถ้าผิดพลาดประการใดขอโทษด้วยจริงๆนะครับ เดี๋ยวอย่าลืมติดตามคลิปหน้านะครับ คลิปสาระดีๆ อะไรจะมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมอีก หรือว่าคลิปสถานที่ท่องเที่ยว หรือคลิปสถานที่ที่หาของกินแบบนี้ จะเป็นคลิปไหนโปรดติดตามนะครับ ขอบคุณมากครับผม
ช่วงสาระท้ายคลิป บิงซูต่างจากน้ำแข็งใสยังไง บิงซูจะมีความละเอียดของเกล็ดน้ำแข็งมากกว่า และตัวน้ำแข็งที่เราเห็นนั้น บางร้านใช้นมแทนน้ำแข็ง เพื่อที่จะได้รสชาติที่ต่างออกไป บิงซูแรกเริ่มเดิมทีมีเพียงไม่กี่รสชาติ และรสดั้งเดิมสุดของมันก็คือรสถั่วแดง ต่อมาเริ่มมีการนำเข้าสินค้าจากต่างประเทศมากขึ้นเรื่อยๆ จึงเกิดเป็นบิงซูหน้าผลไม้และหน้าอื่นๆตามมา และนี่คือช่วงสาระท้ายคลิป หากผิดพลาดประการใด ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ